บรรยากาศตลาดลำนารายณ์วันนี้ตรงกับวันเสาร์ นี่ดูท้องฟ้าซะก่อนฝนจะตกไหมนะ อันนี้เรามานั่งขายขนมนะคะ อยู่หน้าตลาดเลย นี่ตรงข้ามเดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆ พันกล้องไปเรื่อยๆจ้า อันนี้ร้านข้างๆเราขายข้าวเกรียบปากหม้อ ท้องฟ้าคือสวยมาก ตรงนี้เป็นร้านหมูสะเต๊ะนะคะทุกคน มีร้านเยอะแยะไปหมด นี่มาดูไส้ขนมเราดีกว่า นี่ข้าวโพด ตัวนี้จะเป็นลูกเกด แล้วตรงนี้จะเป็นฝอยทองนะคะ ตัวขายดีร้านเราก็จะเป็นข้าวโพด นี่ขนมวอฟเฟิล ขนมทาร์ตไข่ ทุกอย่างชิ้นละ15 บาทเท่านั้นเอง ใครมาลำนารายณ์แวะได้เลย